น้องตอนที่เราเจอกันครั้งแรกอ่ะ พี่นึกว่าน้องเป็นคนใต้นะ
เพราะเราเจอกันที่อยุธยา
ตอนตอน เฮ้ย ที่เดียวกันเดี๋ยวสิไปเจอกันที่สงขลา
อ่าสงกรา
สงขลาจำได้ไหมฮะ หาดใหญ่หาดใหญ่
รัน รัน อ่าแกโซริน
แกสโซลีน อ่า แกสโซลีนแต่
ร้านนั้น
พี่อ่ะนึกว่าน้องอ่ะเป็นคนใต้
อ่า
เออพี่นึกว่าน้องเป็นคนใต้
ฉันเป็นคนลพบุรี
เลยสุดยอด
เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่เปิดตัวแบบเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับความรักของจ๊ะโอ๋งามพริ้งกับหนุ่มกะลาต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ค่ะคู่นี้เขาเคยเผยว่าคบกันมานานถึงหกปีซึ่งสาวจ๊ะโอ๋นะคะก็ยืนยันชัดเจนเลยว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้มีความสุขดีไม่ใช่เรื่องอะไรที่ต้องปิดซ่อนอีกต่อไปแล้วโดยหลังจากที่ยืนยันความสัมพันธ์แบบชัดเจนนะคะคู่นี้เขาก็คือเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆคลิปหวานๆเนี่ยออกมาทางโซเชียลให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันอยู่ตลอดและล่าสุดนะคะกับโมเมนต์นี้ที่สาวจ๊ะโอ๋ค่ะกำลังนั่งไลฟ์ขายของอยู่แล้วก็มีบางช่วงบางตอนนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยพูดคุยกับหนุ่มกะลาเรื่องการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ค่ะและก็มีช่วงที่คนถามนะคะว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยปิ๊งเลยไหมแถมก็ยังมีช่วงที่จ๊ะโอ๋ค่ะร้องเพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้วแล้วหนุ่มกะลานะคะก็คือเป็นคนดีดกีตาร์แบบเพลินๆเรียกว่าเป็นไลฟ์ที่หวานฉ่ำนะคะไม่แพ้ไลฟ์อื่นๆของคู่นี้กันเลยทีเดียวเดี๋ยวยังไงตามไปชมโมเมนต์นี้กันเลยค่ะ
น้องตอนที่เราเจอกันครั้งแรกอ่ะ พี่นึกว่าน้องเป็นคนใต้นะ
เพราะเราเจอกันที่อยุธยา
ตอนตอน เฮ้ย ที่เดียวกันเดี๋ยวสิไปเจอกันที่สงขลา
อ่าสงกรา
สงขลาจำได้ไหมฮะ หาดใหญ่หาดใหญ่
รัน รัน อ่าแกโซริน
แกสโซลีน อ่า แกสโซลีนแต่
ร้านนั้น
พี่อ่ะนึกว่าน้องอ่ะเป็นคนใต้
อ่า
เออพี่นึกว่าน้องเป็นคนใต้
ฉันเป็นคนลพบุรี
เลยสุดยอด
เจอครั้งแรกปิ๊งเลยไหมคะ
<laughs> ตาหวานตาหวานออกมาเรื่องนี้ตาหวาน
แล้วพี่โอไปทำอะไรที่นั่น ไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่าเออวันนี้พี่หนุ่มแบบมีคอนเสิร์ตที่ร้านนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้ววันที่ไปเนี่ยต้องบอกว่า น้องโอ๋อ่ะ เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนุ่มกะลาหน้าตายังไง ใช่ ใช่ไหมจ๊ะ รู้จัก คนที่ไม่รู้จักเนี่ยพี่ว่า
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไหร่ล้อฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธอ อยากเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ
โดยหลังจากที่มีโมเมนต์นี้นะคะผ่านทางโซเชียลก็มีบรรดาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เรียกว่าแสดงความคิดเห็นแบบว่าเสียงแตกค่ะโดยฝั่งหนึ่งนะคะก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอาออกมาพูดหรือเปล่าอย่างเช่นคอมเมนต์ค่ะที่บอกว่าไม่น่าเท้าความค่ะรักและอยู่กับปัจจุบันจะน่ารักกว่าตอนนั้นคุณโอทราบไหมคะว่าคุณหนุ่มมีภรรยาหรืออย่างบางคอมเมนต์ก็บอกค่ะว่าดูไม่จบค่ะขอบายทำไมถึงกล้ามาแชร์ทั้งๆที่เป็นไทม์ไลน์ที่ผิดอันนี้นะคะก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตบางส่วนเท่านั้นเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งค่ะก็มองว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันผ่านไปแล้วหลังจากนี้เราควรโฟกัสที่ปัจจุบันกันดีกว่านะคะอย่างคอมเมนต์ที่บอกว่าให้เขาได้มีความสุขบ้างเถอะค่ะเรื่องอื่นไม่รู้นะคะแต่ว่านางสวยจริงเขาคงทำบุญร่วมกันมาน่ารักค่ะเขินแทนเลยนี่แหละค่ะก็เป็นคอมเมนต์จากทางสองฝั่งนะคะบรรดาชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียวก็อย่างที่บางคนบอกนั่นแหละค่ะว่าเราควรโฟกัสที่ปัจจุบันกันดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกๆฝ่ายค่ะก็ได้เวลา move on กันแล้วนะคะส่วนหลังจากนี้ค่ะใครที่ติดตามโมเมนต์น่ารักของคู่นี้นะคะพี่หนุ่มกะลากับสาวจ๊ะโอ๋เนี่ยเขาจะควงคู่กันเสิร์ฟคอนเทนต์อะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกเดี๋ยวก็ต้องมารอดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ